เบนนี่กระเป๋าที่ซื้อมาจากไหนน้องนี่
โอ้กระเป๋ากดสั่งใน TikTok นะครับ
โอ้ คน คนคนดีเดี๋ยวพี่เดี๋ยว เห็นไหมมัน
ไปแล้ว
เราเบียขาได้เดี๋ยว
โอ้เป็นไดเนาะไอ้ทรายเนาะ ความรู้สึกเป็นไงครับ โอ้คิดฮอดน้องนุ่งให้ สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้ส่งท่านพี่อีกท่านหนึ่งนะครับ ไปรับช่วงต่ออยู่ที่สุรินทร์นะครับนี่นะครับ พี่โต้นะครับจะไปรับช่วงต่อที่สุรินทร์นะครับนี่นะครับ พี่โต้นะครับจะไปรับช่วงต่อที่สุรินทร์นะครับ
พี่จะไปยึดปราสาทตะควายครับ บอกเลย
พี่ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ไป
กันทะลักกันทะลักมันแคบแล้วนะ จะไปจะไปพนมดงรักมันนี่
ไป ขยายพื้นที่อยู่ที่สุรินทร์
ไปขยายพื้นที่นะครับ
แล้วเจอกันที่สุรินทร์นะครับ
เอ
จะเจอจ่าโต้
อ
คนหล่อครับ
เดี๋ยวครับ
คนหล่อ
ทำไมน้องๆหน้าเศร้าจังเลยเนี่ย
อย่าให้ไว้หรอก
อย่าให้แม่
ไป ไปรีเต้นอยู่บ่ได้ได้บัดนี้
ตบมือด้วยตะแรงฉลอง
เนี่ยครับก็
สามันดูด้วยเดี๋ยวบอก
ขอให้พี่
อะไร
พี่ชายเดินทางปลอดภัยนะครับ
เป็นงานเนี่ย
สิไปอีหลีป่ะพี่เนี่ย
ไปจริงๆแล้วนะ
ไปจริง
เออไม่ค่อย เพื่อนเดี๋ยวยุ่งเดี๋ยวกลับมาหรอ
เอาของลงเลย
ไปแล้วพี่โชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับ
โอเค นะครับ
โอ้ยพี่เดินทางปลอดภัยครับพี่
ครับ
เจอกันครับ
ครับ
บริษัทต้องการ
ดูแลเจ้าของเนี่ยเดี๋ยวบอกที่กูอยู่
ตีปากว่าเลยก็เลยไป
เอา